โชคดี อยากเป็นคนดวงดีนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นยังไงคะ ได้ยินคำว่า สองร้อย นะคะ ถึงเข้ามาชมคลิปนี้ใช่ไหมคะ ข้อแรกก็คือนะคะ คุณต้องเชื่อก่อนค่ะ เชื่อว่าตัวของคุณเป็นคนที่โชคดี เป็นคนดวงดี บอกตัวเองสิคะ เขียนสิคะ ฉันคือคนโชคดี ฉันคือคนดวงดีนะคะ ฉันนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ไปที่ไหนก็ผ่านสบายนะคะ สองก็คือนะคะ ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าชื่นชมอวยพรเก่ง นะคะ ลองทำดูค่ะ เจอใครก็อวยพรชื่นชมนะคะ เพราะพลังงานที่ดีที่มันออกจากตัวคุณนั่นแหละค่ะ จะเรียกความโชคดีให้กับคุณ เช่นนะคะ อวยพรว่านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้เงินล้านนะคะ วันนี้ได้เงินแสนนะคะ สมโชคดีแบบไม่มีเหตุผล เงินเข้าแบบไม่มีเหตุผล เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย เจอแต่คนดีๆ เจอแต่คนที่น่ารักนะคะ ได้โอกาสที่ดีนะคะ สามค่ะนะคะ ต้องเป็นคนที่มีความสุขค่ะ เป็นคนที่มีความสุขนะอยู่เสมอ มีความสุขด้วยตัวเอง เช่นนะคะ เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอ่ะ มีความสุขด้วยตัวเองนะ ชอบออกกำลังกาย ชอบทำขนม ชอบทำอาหาร ชอบอ่านหนังสือ ชอบแบ่งปันความรู้ดีๆ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนดีด้วยนะคะ คนที่คิดดีพูดดี